เย้ เส้นในเส้นในเลยเส้นในเลยไปเส้นใน เส้นในเส้นใน
ยินดีด้วยค่ะ
เย้ เย้เย้
ยินดีต้อนรับนะโอ้โหมาหลายท่านเลยคุณปฏิญญานะคะ
ต่อไปค่ะ เก้าหกแปด
You are Ultraman จาก partyrun ค่ะ
คุณสราวุธระมิงวงศ์นะคะ
เย้ ลุงลุงเข้าทางนี้ลุงเข้าทางนี้ ลุงไปทางนี้
คุณทวีศักดิ์นะคะ You are Ultraman จาก
เย้
เก้าห้าห้า standby ค่ะ
ปาร์ตี้รัน
เก้าห้าห้า standby
คุณผู้ชงนะ
เย้
You are Ultraman จากโคราชเทรลรันนี่เข้าสู่เส้นชัยนะคะ
เย้ เย
คุณชัญพัฒน์ค่ะ You are Ultraman
้ เย้ เย้
ตามด้วยหนึ่งห้าสามเจ็ดนะครับ
หนึ่งห้าสามเจ็ดมา